เริ่มครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ที่ดินที่จะสร้างบ้านนะครับ ในเรื่องของ ใครที่หาที่ดินสร้างบ้านนะครับสำหรับประภาสิรินะครับก็จะมีทั้งที่ดินเปล่า แล้วก็มีการสร้างบ้านขายยกอย่างที่ตรงนี้นะครับเป็นที่ที่ถมแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะ มีการลงบ้านสองชั้นนะครับ บ้านสองชั้นเนี่ยเราก็จะมีให้เลือกสองสามแปลงนะครับ แล้วแต่ความสะดวกของลูกค้าเลยนะครับที่ดินตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่โซนมตสนะครับ เราจะเห็นว่า อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลนะครับนะถ้าหากว่าเรายกบ้านสองชั้นนะครับ ก็วิวก็จะมองเห็น ที่โรงพยาบาล ทางก็สะดวกนะครับ ทางสำหรับแปลงนี้นะครับ แปลง 100 ตารางวานะครับ ก็สามารถที่จะสร้างบ้านสองชั้นเนี่ยได้แบบสวยงามนะครับ มีเพื่อนบ้านด้วยนะครับ สำหรับทางเข้าออกนะครับ ทางเข้าออกจะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ เป็นถนนคอนกรีตทั้งหมดนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าน้ำประปาครบเลยครับ ถ้าหากว่าใครสนใจนะครับ บ้านสองชั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสามารถที่จะโทรสอบถามได้ 2 ชั้นหรือชั้นเดียวเราก็มีนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากโครงการบ้านประภาสิริและที่ดินเปล่าไว้เท่านี้ สวัสดีครับ